สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันที่มาจองเวย์1ในค่าย PG เหมือนเดิมนะคะ ฝากเครดิตเข้ามา 500 บาทนะน้อยมากๆเลย
爽手啲啦，掹多份啦。
อ่ะใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ มีคลิปใหม่ลงทุกๆวันเลยนะคะ
送乜鬼嘢啊？
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นที่ bet เท่าไหร่ดี
點鬼晒我啲靚牌！
20 แล้วกันนะ สามารถเริ่มเล่นได้ตั้งแต่ bet 1 บาทนะคะ แล้วก็ซื้อฟรีไม่ได้
揀翻我腳後味道，係你驚未？
เราก็จะปั่นไปเรื่อยๆลุ้น scatter ลงนะ มาเริ่มกันเลย ไม่รู้ว่ารอดหรือเปล่านะ เพราะว่าฝากเครดิตเข้ามาน้อยมากเลยนะคะโอ้โหขอ scatter หน่อยนะ bet 20 บาท โอ้โหได้เรียบร้อยเลยค่ะ ถือว่าเข้าฟรีเกมง่ายมาก ง่ายมากนะคะ หรือว่าเราพกเจ้าแม่ scatter มา ไม่จริงหรอก มา 12 รอบฟรีนะคะ bet 20 บาท เดี๋ยวเรามาดูกัน เคยเล่นได้เยอะมากๆนะคะ แล้วก็มาตามบ่อยมากๆเลยเกมนี้ แต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้จะปังหรือเปล่า เล่นช่วงเที่ยงนะคะ เล่นช่วงเที่ยง เราบอกทุกคลิปเลยสามารถเล่นตามได้ เปลี่ยนช่วงเวลาเล่นไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อวานเล่นช่วงเย็น วันนี้ก็เล่นตอนเที่ยงนะคะ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่า แต่ว่าเราก็ลองนะ ลอง
5条。
ใครมีเทคนิคดีๆก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ให้เปิดเทอร์โบหรือว่าเปิด auto อะไรก็บอกมาได้เลยรอบนี้ได้มา 572 ยังเหลืออีก 7 รอบฟรี
2倍。
หุย bet 20 บาทนะเนี่ย ถือว่าได้ไม่เยอะนะคะ ถือว่าได้ไม่เยอะ
4倍，6倍，2倍，4倍，2倍，
อ่ะเบาๆกันไป
5条。
ไม่ถึงพันด้วยนะ bet 20 บาทได้ไม่ถึงพันนะคะ แต่ก็ดีตรงที่มันได้เข้าฟรีเกมอ่ะสะสมกันไปนะคะ รอบนี้ก็ 652 บาท เดี๋ยวขอเพิ่ม bet เป็น bet 30 บาทแล้วกันนะ มา
东园一点红。
2倍，
นี่
2条。
combo นี้ได้อยู่นะ
3倍，
5条。
288อุ้ยนี่ช็อตนี้ ยังไม่เคยเห็นเลยนะคะวายแบบนี้คูณ5ด้วย อ่ะเน็ต อุ๊ยอย่ามาหลุดตอนนี้นะ
5倍，
3,075ค่ะทุกคน โอ้โหช็อตช็อกเลยนะ
5倍。
เราแค่ bet 30 บาทนะคะ เมื่อกี้คือช็อตแบบภาพสวยมาก เหมือนกับว่าเน็ตมันหลุดไปอ่ะ แล้วมันจะลงไม่ลงลงไม่ลงนะ ไม่คิดว่ามันจะได้เยอะขนาดนี้ด้วยนะ 3,777 บาทนะคะ ก็เมื่อกี้ combo กันไปใน bet 30 บาท มันสุดที่คูณ5ปังมากอ่ะเดี๋ยวขอเพิ่ม bet แล่นเศษตรงนี้แล้วกันสัก800นะเผื่อจะได้เพิ่มหรือว่าเราจะได้น้อยลงก็ไม่รู้อ่ะเป็น bet 50 บาทนะคะ โอ้โหเนี่ยถ้าได้อีกเนาะปังมาก อุ้ย scatter มาอีกตัวหนึ่ง bet 50 บาทนะคะ โอ้โหหยุด เรียบร้อยเลยนะคะ เข้าฟรี bet 50 อีกรอบนึงมา เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน เล่นกันแบบคนทุนน้อยเบาๆ แต่ว่าเมื่อกี้ไม่คิดว่ามันจะได้ช็อต 3,000 เลยนะ ถ้าได้แล้วจริงๆก็คือต้องพอนะ ไม่ต้องเล่นต่อนะคะ นี่ก็อยากแบบปั่นให้มันสุดอะไม่รู้ว่ามันจะได้ไปถึงไหนนะคะ
4倍，
โอ้โห เพิ่งได้ 20 บาท นี่มาแล้วมาแล้ว
4倍，6倍，2倍，4倍，2倍，
โอ้โห bet 50ทุกคน ช็อตสุดท้ายมาหน่อยสิ คิดว่าจะได้เท่านั้นนะอายเขานะ bet ตั้ง50 บาท โอ้โห อย่างน้อยก็ยังถึงพันนะคะ 1,000 บาทถ้วน โอเค วันนี้ถือว่าเราเข้าฟรีเกมไป2รอบ แล้วก็บวกช็อตช็อคเมื่อกี้นะคะ ก็ได้มาประมาณ 5,600 ถือว่าเราเก็บไว้แค่นี้แล้วกัน ไม่แบบว่าไม่ถึงกับว่าได้โอเวอร์อะไรขนาดนั้นโอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่รอบหน้านะคะ ถ้าใครอยากเล่นที่เดียวกันจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเข้าไปสมัครเองได้เลย ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นใหม่ ใครอยากให้เล่น Mahjong Ways 1 Mahjong Ways 2 หรือว่าเกมอื่น คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้ เดี๋ยวจะเล่นตามคำขอนะคะ วันนี้พอแค่นี้ สวัสดีค่ะ